อืม สีสันน่าทานมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชวนกันเข้าครัวกับ lailachillchill คนเดิมนะคะ วันนี้ไลลาจะมาชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะทำเมนูง่ายๆค่ะ กับเมนูวันนี้ไอศครีมโฮมเมดนะคะรสกาแฟในแบบฉบับของ lailachillchill ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ วัตถุดิบแรกนะคะ ในส่วนประกอบของเมนูนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของกาแฟสำเร็จรูปนะคะ ไลลาเลือกใช้เป็นกาแฟสำเร็จรูปเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆทานกันอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ ตามด้วยนะคะ ครีมเทียมข้นหวานนะคะ และวิปครีมค่ะ วิปครีมตัวนี้นะคะ ไลลาซื้อที่แมคโครนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และน้ำอุ่นค่ะ เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ และเมื่อวัตถุดิบพร้อมแบบนี้แล้วนะคะ ก็อย่ารอช้าค่ะ เราไปลงมือทำไอศครีมโฮมเมดรสกาแฟกันเลยดีกว่าค่ะ ตามไลลามาดูเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ กับเมนูไอศครีมโฮมเมดรสกาแฟค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เรานำกาแฟสำเร็จรูปนะคะ ลงในถ้วยที่เราจะทำการนะคะ ผสมก่อนนะคะ เราจะผสมกับน้ำอุ่นนะคะ เล็กน้อยค่ะ และเราจะคนนะคะในส่วนของกาแฟนะคะ ให้ละลาย มันจะออกเป็นเหมือนซอสอะค่ะ ให้มันข้นๆนิดนึงนะคะ นะคะ จะประมาณนี้นะ และเมื่อในส่วนของตัวกาแฟของเราละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะเทในส่วนของครีมเทียมข้นหวานลงไปนะคะ ประมาณสักครึ่งกระป๋องเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานมากอาจจะลดปริมาณลงได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ทำการคนให้ละลายเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบอ่าทานกาแฟอยู่แล้วแบบขมๆก็สามารถเพิ่มนะคะ ในส่วนของตัวกาแฟลงได้เช่นเดียวกันเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ จะประมาณนี้เลย ข้นๆอย่างนี้เลย ตอนนี้หอมกาแฟมากๆนะคะ และเมื่อทุกอย่างนะคะ ผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าความหนืดของตัวอ่า กาแฟนะคะ กับตัว ครีมเทียมที่เราผสมไปก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ น้ำตาล น้ำตาลอันนี้เราได้มาจากความหวานของในส่วนของตัวครีม ครีมข้นหวานนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มก็ได้นะคะ ในส่วนของสูตรนี้ ประมาณนี้เลย เราพักไว้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาเตรียมในส่วนของตัววิปครีมกันค่ะ นะคะ ภาชนะที่เตรียมนะคะ ก็เป็นพลาสติกประมาณนี้นะคะ เทในส่วนของตัววิปครีมลงไปเลยค่ะ วันนี้ไลลาใช้ปริมาณนะคะ ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ สำหรับใครที่ชอบความมันของตัวไอศครีมนะคะ ก็สามารถเพิ่มได้อีกนะคะ เราคนนะคะ ให้ตัววิปนะคะ กระจายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการเทในส่วนของตัวกาแฟที่เราผสมไว้ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ทำการผสมค่ะ กวนนะคะ ให้เข้ากันเลยค่ะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆค่ะ ช่วงปิดเทอมนะคะ ไลลาแนะนำเลยนะคะ สามารถทานกันได้ทุกคนในครอบครัวเลยนะคะ สำหรับเมนูไอศกรีมนะคะ วัตถุดิบนะคะ แล้วก็ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็คนในส่วนของตัวไอศกรีมนะคะ โฮมเมดรสกาแฟมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ลักษณะของตัวเนื้อไอศกรีมนะคะ ก็จะประมาณหนืดๆข้นๆประมาณนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ หอมของกาแฟมากๆเลยล่ะค่ะ ความหวานก็น่าจะได้ที่แล้วนะคะ โอเคนะคะ เราก็ทำการนำไปพักไว้สักครู่ แล้วก็เตรียมในส่วนของตัวพิมพ์ค่ะ ที่เราจะใช้นะคะ เทนะคะ ในส่วนของตัวไอศครีมโฮมเมดรสกาแฟลงไปนะคะ โอเค เราก็จะทำการนะคะ เทลงไปในพิมพ์เลยค่ะ กวาดให้หมดนะคะ เสียดาย และเมื่อเราเทลงพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเคาะนิดนึงนะคะ ไล่ลมนะคะ และเราก็จะทำการปิดฝาค่ะ ไลลานะคะจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าทุกๆหนึ่งชั่วโมงค่ะ ไลลาขอแนะนำให้เพื่อนๆนะคะนำในส่วนของตัวไอศครีมค่ะ ออกมากวนทุกๆหนึ่งชั่วโมง จนกว่านะคะ เนื้อไอศครีมของเรานะคะ จะเนียนน่ารับประทานค่ะ อย่างน้อยน่าจะประมาณสามครั้ง เพราะว่าไลลาเคยลองสูตรนี้มาแล้วนะคะ น่าจะเอาออกมาทุกๆอ่าหนึ่งชั่วโมงเป็นเวลาสามรอบค่ะ โอเค ตอนนี้เรานำไปเข้าตู้เย็นกันเลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูไอศครีมโฮมเมดรสกาแฟในแบบฉบับของ lailachillchill นะคะ หลังจากที่ไลลาได้ทำการแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ อย่างที่ไลลาบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ว่าระยะเวลาในการแช่ฟรีซเนี่ยทุกๆหนึ่งชั่วโมง เราจะเอาตัวไอศครีมนะคะออกมากวนนะคะ เพื่อที่จะให้ความเนียนกับตัวไอศครีมของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอศครีมรสกาแฟของเราจะหน้าตาน่าทานแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาเปิดฝาพร้อมๆกันค่ะ อืม สีสันน่าทานมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการตักกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ นี่ จัดไปอีกค่ะ น่าทานมากๆเลย กลิ่นหอมกาแฟมากๆเลยนะคะ สำหรับใครคนไหนนะคะ ที่ชอบทานกาแฟบอกได้เลยค่ะ ว่าเป็นเมนูที่ฟินๆน่าดูเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ สำหรับใครคนไหนนะคะ ที่อยากลองทำทานเมนูนี้นะคะ ไลลาได้แชร์วัตถุดิบต่างๆไว้ที่ใต้คลิปแล้วล่ะค่ะ เป็นเมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ ยังไงไลลาฝากกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ให้ไลลาโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ที่ช่อง lailachillchill ค่ะ จะได้ไม่พลาดเมนูดีๆแบบนี้ที่ไลลาเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกัน แต่ว่าตอนนี้ไลลาต้องขอตัวไปทานไอศครีมโฮมเมดรสกาแฟก่อน เพราะว่าตอนเนี้ยมันเย้ายวนมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ